สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามา ดูนะครับอะไรนะครับ เรารื้อโกดังกัน นี่ แบบ ของ ออกมาข้างหน้าโกดังเยอะมากนะครับ ของที่แบบ แทบไม่ได้ขายเลย บางตัวนะครับ ซื้อมายังไม่ได้ขายยังไม่ได้ทำการตลาดนะครับ นี่โช้คเชิร์กโอ้โห เพียบโช้คพอร์ต ครบเครื่องนะครับ ล้อเลอท่อ นะครับเยอะมาก สาย ถัก กันดีดนะครับคอเบรก ครับสแตนสเติน กระจก เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ ไฟลิ่งนะครับ นี่ โอ้โห ดูนะครับ เราลือออกมาหนึ่งแถวเลย แถวกลางเลยโล่งนะครับปกติจะมีของอยู่ตรงแถวกลาง เดี๋ยวแถวกลางจะทำใหม่จะต้องจัดใหม่นะครับของ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็พามาชมแค่นี้แล้วกันเนาะใครสนใจสั่งซื้ออะไรก็ทักไปที่เพจ BOYBIKESHOP นะครับ จำหน่ายอะไหล่แต่งทุกรุ่นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ